JACKINK studio movie
ยังไงฉันก็อยากช่วยนาย โดราเอมอน The Movie ตอนสงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ สองพันยี่สิบ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACKINK Studio Movie ผม วันนี้ผมผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับผม ก็คือภาพยนตร์เรื่องโดราเอมอนนะครับผม The Movie นะครับผมตอนสงครามอวกาศนะครับผม สงครามอวกาศจิ๋วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม นี่เป็นเรื่องที่สองในสัปดาห์นี้ที่ผมไปดู เป็นยังไงบ้างสำหรับโดราเอมอนในภาคนี้ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับผม ก็มาพูดคุยเลยแล้วกันแบบเอาแบบเรียบๆเลยก็คือ วันนี้ก็ได้ไปดูมาผม ในความรู้สึกก็อยากจะบอกท่านว่า อืม ดูไปแล้ว หลังจากที่ภาคที่แล้วใช่ไหมครับโดราเอมอนโดยไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะในปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับ ดูไปเนี่ย เฮ้ย สนุกว่ะ ดูว่ามันแบบ โอ้โห ซึ้งน้ำตามาก บีบอารมณ์สุดๆ ภาคนั้นคือสุดยอดมาก แต่พอย้อนกลับไปอีกปีหนึ่งคือปี สองพันสิบเก้า ก็คือโดราเอมอนนะครับผม ตอนเอ่อตะลุยอ่าดวงจันทร์ใช่ไหมดวงอ่าโดเรมอนสำรวจดวงอ่าจันจันทราใช่ไหมอ่าดวงจันทร์นี่แหละ ก็คือจำได้เลยว่าโอ้โหในเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอันนั้นนะรู้สึกว่าเป็นเด็กนิดนึงอะในเรื่องไม่ค่อยเข้มข้น แต่พอมาถึงนี่ผมนั่งพอดูไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยผมยังบอกว่า ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโดนกับโดเรมอนในเอ่อตอนนี้เนี่ยตอนสงครามอวกาศจิ๋วผมยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่คือผมจะแบ่งเป็นช่วงแรกๆนะก็คือช่วงกาช่วงแรกๆของเรื่องกับช่วงหลังของเรื่อง ช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าเอ้ยยังพอดึงได้ว่ะยังพอสนุกว่ะยังพอดึงได้แต่พอมาถึงลากมาถึงประมาณกลางเรื่อง พอยาวไปถึงท้ายเรื่องโอ้โหแม่งเริ่มเบื่อแล้วก็เริ่มแบบอึดอัดอะแบบว่าโอ้โหในเรื่องมันไม่ค่อยส่งสักเท่าไหร่อะแบบว่าคือมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเหมือนพยายามมุ่งเน้นไปทางเด็กนะแนวอันเนี้ยโดราเอมอนเนี่ยมุ่งเน้นไปทางเด็ก แต่ที่ผมดูแล้วเด็กอะไม่ไม่น่าจะ perfect หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะก็เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเออเหมือนจะมีคำหยาบคำอะไรแบบเนี้ยมาอยู่เนี่ยมันอาจจะแบบว่าดูแล้วเด็กอาจจะไม่ได้เหมาะหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออก็มีหลายหลายๆอย่างนะที่ยังพองงอยู่แต่ผมชอบที่ยังชอบอยู่ก็คือด้านการสร้างนะครับผมในการสร้างก็ต้องชมเหมือนเดิมผมสำหรับโดเรมอนเพราะว่าการสร้างโดเรมอนเนี่ยเป็นการ์ตูนอมตะแน่นอนผมทำมาแล้วมากกว่าโอ้โหหลายตอนมากๆครับผมทุกปีจะมีตอนพิเศษใช่ไหมครับผมก็กลายเป็นว่าปีนี้อ่าปีที่แล้วผมไม่มีนะผมเนื่องจากว่าติดโควิดใช่ไหมก็เลยเลื่อนมาฉายปีนี้เป็นปีของปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะแต่เดี๋ยวรอลุ้นผมว่าปีหน้าจะมีตอนอะไรมานะก็รอลุ้นดูนะเท่าที่ผมเช็คเนี่ยไม่แน่ใจว่าคือตอนนะเดี๋ยวรอรออีกทีนะครับผมแต่ผมบอกว่างานสร้างถือว่าออกมาดีๆนะครับผมอลังการมากในการออกไปตะลุยอวกาศอีกอย่างหนึ่งคือภาพภาพบอกเลยว่าสวยภาพสวยมากอ่า ภาพสวยแล้วอะไรดีหมดแล้วก็รู้สึกว่าภาพสวยเพราะว่าเหมือนตอนที่ไปต่อสู้ในอวกาศเนี่ยผมว่าโอ้โห แน่สุดยอดจริงๆสำหรับอนิเมะ อ่าอนิเมะซีรีส์เนี่ยโอ้สุดยอดโอเคโดราเอมอน และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเพลงประกอบใช่ไหมครับเพลงประกอบของโดราเอมอนรู้สึกว่าเพลงประกอบของโดราเอมอนเนี่ย มัน มันดีมากเลยนะสำหรับอันเนี้ยผมรู้สึกว่าโดราเอมอนเนี่ย เพลงประกอบทุกเพลงอ่ะมันจะติดหูตลอดเลย ฟังแล้วเนี่ย มีซึ้งบ้างอะไรบ้างนะแต่ภาคอ่าภาคนี้บอกไว้ก่อนว่าภาคนี้ไม่ค่อยมีซึ้งสักเท่าไหร่นะดราม่าก็ไม่ดราม่านะภาคนี้รู้สึกไม่ค่อยดราม่าสักเท่าไหร่นะ จะเน้นไปทางแอคชั่นมากกว่านะในภาคนี้เออ ก็แล้วก็บอกอย่าบอกอย่างหนึ่งนะว่าเพราะว่าผมว่าด้วยอะไรหลายอย่างสเกลหลายอย่างทำให้บทของหนังมันลดลงมา อ่ะอย่างนั้นก็มาพูดถึงข้อเสียนะข้อเสียผมมีจุดใหญ่ๆที่ผมตัดคะแนนไปเยอะมากก็คือส่วนของเนื้อเรื่องบท รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเบา จะแบ่งเป็นสองช่วงที่ผมพอดึงคะแนนได้อยู่ช่วยให้คะแนนได้อยู่ก็คือส่วนของเนื้อเรื่องส่วนของตรงนี้เนื้อเรื่องที่เป็น ตอนแรกๆอ่ะเออมันยังพอดึงได้ว่ะรู้สึกเหมือนเป็นโดราเอมอนในยุคสมัยนั้นที่แบบมีอะไรหลายๆอย่างมีกระป๋องพวกอะไรอ่ะมีประตูมีอะไรความลับอะไรต่างๆเยอะเอาจริงๆเยอะๆแล้วก็อีกหลายอย่างที่ว่า มันสุดๆไปแล้วอ่ะเออและอีกอย่างหนึ่งที่บอกอยากจะบอกทุกคนนะผมว่า อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับบทเนี่ยผมว่าบททำออกมายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในภาคเนี้ยรู้สึกว่าบทเนี่ยจะบางตัวก็กักไว้บางตัวก็ลืมเล่าบางตัวก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยไปไม่ถูกนะสำหรับโดราเอมอนในภาคนี้ก็ จะมีอะไรติดติดขัดๆอย่างนี้แหละสำหรับโดราเอมอนในภาคนี้นะก็โอ้โหรู้สึกว่าตัวอวกาศจิ๋วเนี่ยก็ยังบอกความรู้สึกว่าบอกความพิเศษของตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยดูมี พลังอะไรเลยนะคือเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเจรจาเฉยจะเป็นแนวแนวการเจรจานะครับผมสำหรับตัวเนี้ยเออเจรจามากโอ้โหบอกเลยเจรจาสุดๆก็และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะว่าโดราเอมอนในภาคนี้ถ้าคุณจะดูเนี่ยก็คือคุณต้องปล่อยทุกอย่างทิ้งเลยไปดูอย่างเดียวนะครับผมเออก็ที่ผมพูดเรื่องนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมก็คือเรื่องเรื่องบทเนี่ยผมอ่ะอาจชอบครึ่งแรกพอครึ่งหลังปุ๊บ โอ้โหแทบอยากจะนอนเลยแหละเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหดูไปมันเครียดอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่ค่อยสนุกอ่ะมันไม่ค่อยอิ่มเอมเท่าไหร่นะถึงแม้จะมีตัวอะไรออกมาแบบว่าการไล่โจมตีอะไรกันมันจริงแต่มันก็ไม่ได้ถือเป็นแบบ อันนั้นอ่ะก็ดูเหมือนดูหนัง Star Wars เหมือนกันนะเออไอตอนบินขับไล่เนี่ยเหมือนดูหนัง Star Wars ครับผม โอเคมาสรุปเลยดีกว่าเนาะสรุปเลยครับผมก็วันนี้พูดสั้นๆนะครับผมก็สรุปเลยก็นี่เป็นภาพยนตร์นะครับผม อ่าอนิเมะนะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นของผมโดเรมอนนะครับผมในตอนสงครามอวกาศจิ๋วนะครับผมก็คะแนนในภาคนี้ผม ให้ไปที่ สี่เต็มสิบครับผม ผมให้ไปที่สี่เต็มสิบก็คือเกณฑ์เกณฑ์ของช่องผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าขึ้นไปถือว่าผ่าน แต่ถ้าเป็นแบบ ไม่ ยังรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็ผมจะให้ต่ำนะผม ถ้าตรงนี้คือแปลว่าไม่ชอบ รู้สึกว่ายังชอบอยู่เป็นบางอย่างไง แต่คือเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ค่อยชอบในส่วนของท้ายเรื่อง เพราะว่าแต่ที่พออะไรต่างๆได้ความฮึบอะไรต่างๆมันก็มีของพิเศษมากมายนะครับผมที่โดราเอมอนทุกภาคมันจะมีทุกภาคเลยครับผม เพราะว่ามันมีความพิเศษความเป็นโดราเอมอนนะครับผม อ่ะ โอเค ก็วันนี้พูดคุยกันเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ไม่มี spoil นะผมนะสำหรับใน part นี้ใครรอ spoil เนี่ยไม่มีนะผมไม่มี เพราะว่าทางด้านผมเนี่ยอยากทุกคนไปดูผมไปดูด้วยตาตัวเองเนาะ เป็นหนังแอนิเมชันที่ คุณไปดูก่อนละกันเนาะ เพราะว่าแล้วก็มาพูดคุยว่ามันเป็นยังไง ตรงความเห็นตรงกันไหม แต่นี่เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ